ที่จะได้ไปสร้างหนี้ต่างประเทศ ก็บอกแล้วว่าสร้างหนี้ต่างประเทศใช้หนี้ไปช่วยลูกช่วยหลานนั่นมันยังไม่เท่าไหร่ครับแต่มันทำให้คนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ที่มีเงินอยู่เนี่ยนะค่าของเงินมันลดไปเรื่อยๆจนอีกหน่อยบาทนึงไม่รู้จะเหลือแค่สลึงเดียวหรือเปล่าอยู่เนี่ย นี่คือความเลวร้ายเห็นไหมมันรวยมันกอบโกยมันทุจริตคอร์รัปชันมันรวยล้นฟ้าชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยนะมันกินกันไม่หมดอยู่แล้ว วันนี้เนี่ยยังไม่พอนะชาวบ้านเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยมึงไปทำลายค่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าเขาอีกนะ ท่านผู้ฟังครับผมถือว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับแล้วไม่พูดเรื่องอื่นแล้ว เพราะเรื่องอื่นวันนี้เรื่องเล็กใครอยากจะไปเรื่องเนี่ยยิ่งลักษณ์จะติดคุกหรือไม่อะไรนั้นก็ไปว่ากันแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศเป็นเรื่องหายนะของประเทศชาติถ้าท่านไม่ตื่นขึ้นมาเล่นเรื่องนี้ไม่ว่านักวิชาการแล้วก็ไม่ว่าคนเสื้อแดงทั้งหลายถ้าท่านไม่ตื่นขึ้นมาเล่นเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะทำรายงานเท็จเรื่องนี้สาธารณะเนี่ยนะผมก็ถือว่าคนไทยพวกนี้สอบไม่ผ่านนะ ท่านจะต้องจมอยู่กับความทุกข์ยากเดือดร้อนไปอย่างแสนสาหัสอีกยาวนานเลยทีเดียว เพราะนี่คือเรื่องของตัวท่านเองแท้ๆนี่คือเรื่องของประเทศชาติที่ไม่มีสีแดงสีเหลืองเลยเพราะว่ามันชิบหายกันทั้งประเทศเลยการทำอย่างนี้ถ้าท่านยังไม่ลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์ของท่านนะก็ไม่มีหมาที่ไหนเขาจะมาช่วยท่านหรอกนะเอาละนะวันนี้เอากันสั้นๆสั้นจริงๆฮะวันนี้แต่ก็สั้นแบบเต็มๆนะใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังย้อนหลังกันนะไปฟังแห้งกันนะ พอแล้ว นะเหนื่อยแล้วพอแล้วพูดเพื่อเตือนสติไม่ต้องไปเอามากเรื่องหรอกแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวผมอยากจะดูด้วยว่าทำกันได้ไหมนะถ้าท่านทำไม่ได้นี่ก็แล้วก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยนะมันเตรียมชิบหายกันนะเตรียมชิบหายกันได้เลยแล้วก็ชิบหายกันชั่วลูกชั่วหลานแหละแล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะเตรียมไว้เลยอายพม่าอายเวียดนามอายเขมรอายลาวแล้วกันต่อไปนี้อนาคตลูกหลานคนไทยแม่งจะต้องอายเด็กพม่าก็แล้วกันนะ เอาเถอะครับนะอนาคตของท่านอยู่ในมือของท่านนะไม่ใช่อยู่ในมือของผมนะก็บอกแล้วนะแต่ท่านไม่รู้จักรวมตัวกันต่อสู้ปกป้องผลประโยชน์ของท่านก็ไม่มีหมาที่ไหนมาปกป้องให้ท่านได้หรอกนะอ่ะวันนี้เราว่ากันสั้นๆนะเอากันแค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่ร้องแล้วไม่ร้องเพลงแล้วนะเหนื่อยนะร้องก็ไม่เพราะไอ้บางคนก็อยากให้ร้องบางคนก็บอกว่าโอ้ยร้องเพลงน้ำท่วมน้ำเลยท่วมเลยร้องเพลงเกี่ยวกับเงินบางทีเงินมันจะไหลมาเทมาก็ว่างั้นโธ่ <laughs> ท่านผู้ฟังก็แหม เอาแล้วครับพอแล้วนะครับขอบคุณมากนะวันนี้สั้นๆได้ใจความขอให้ท่านไปคิดไปจัดการกันเองนะไปเรียกร้องให้ประชาชนเตรียมลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนะครับสวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ แต่ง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 